ติ
ก็ซ้ำนี่แล้วอย่างไรสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องแต่ละคนคือครับ เอาละ
ซ้อมซ้อมพวกหนูซ้อมมาเดี๋ยวพวกหนูสิพาไปลำกองเขานำ
กูละอีกประมาณสิบปีที่ได้เข้ากัน
บ่หา
นะถ้าเปิดบอกเลยครับ
ลำเปิดหมวกบ่ลำถอดแว่นนี้หน่อย
เดี๋ยว เอาล่ำยังล่ำมาหันวะ
ลำลอง ได้เครื่องหนึ่งเอาค่ะพี่น้องหมอลำซ้อมซ้อมได้เครื่องหนึ่งมื้อนี้เอาเครื่องหนึ่งมื้อหน้าเอาอีกเครื่องหนึ่ง เอาไปลำลองทำนองขอนแก่นกันแล้วกันค่ะ สิบนิ้วยอมือน้อมปานมก่อนมาอ่อนแอว ผู้ฟังเอ๋ยก่อนสิเคยปองแอวแนวลำลองบ่คองหู ขออภัยคุณพ่อตู่ขออภัยคุณแม่ตู่ก่อนสิกล่าวคำแถลง นักแสดงคือฉัน ได้กันมาเป็นคำบอน เพียงคำก่อนนำมาเบา อย่าเดาไปดอกลายต่าง โอ้ยน้อแม่หากเป็นเพียงตัวอย่างความรู้สึกบางเล็กน้อยมาอ้อยเมาให้ทานฟัง พวกพ่อแม่ผู้มีใจต่อตั้งอยากฟังภาคเป็นคติ ขออโหสิกรรม
ไปก่อนต้องอโหสิกรรมให้แล้ว
บัดพาลำมันเครื่องหูท่านผู้ฟังอย่าสั่งน้อง บางคนมองหมอลำนี้ บ่มีศักดิ์บ่มีสี รถเที่ยวเอิ้นขึ้นมา ด่า โอ้ยน้อแม่ จากผู้ตีผู้ขา มันหลายล้นแต่พบทาน ไปลำบางหมู่บ้านจนอกสั่นขวัญหาย จากศิลา แม่นบ่นี่ จากศิลาน้ำใจ
ล่ำตอนนี้มือแรงก็บ่มีเสียงแล้วพี่น้อง
ท่านผู้ใด สิฟังน้อง แนวมองไปทางไป ร้อยคนร้อยดวงใจ ไปคนกำดอกคนแง ให้เห็นใจหมอลำแน่ ตื้อจะดื้อฮอดนี่ละจัน แกฮอดนี่จอดก่อน จอด
แกอยู่แกอยู่
เป็นหาไล่โล่งอยู่
ได้เครื่องเดียว
ได้เครื่องเดียว
คืออยากพาลงกันลงเลยนะ
มื้อใดสิได้บัดนี้มื้อใดสิได้ขึ้นฮ้าน
มืออื่น
มืออื่นนี่คือเริ่มท่อง
มื้ออื่นได้ขึ้นฮ้านแน่นอน
มืออื่น มืออื่นได้อีกเครื่องหนึ่ง
<laughs> มืออื่นนี่คือเริ่มท่องต่อ
มื้ออื่นได้อีกเครื่องหนึ่งมื้อฮื้อได้ขึ้นฮ้าน
เขาไปล่ำพูดปะ
ไปลำใสพระเจ้านอนอยู่
ไปหาล่ำขอ
พ่อละบอก
โอ้ไปหาล่ำขอเขา
ลำคอเขานี่โอ้เป็น
แกะได้เครื่องหนึ่งแล้ว
ได้เครื่อง
แต่อยากไร
ได้ได้อีหล่าแกะอยู่ไสได้สมุดได้หนังสือ
บ่ทันเขียน
บอกโอ้ยไปเอามาพี่ปั๊บสิแกะซอยมันแกะบ่ยากนะแกะจั่งซี้ก็แล้วบ่แม่น
โอ้บ่ได้แกะทองจำทอง
แกะจั่งซี้ก็แล้วบ่แม่น
โอ
จำเอิ้นทองจ้
ย
โอ
ำ
้
ลำ
เอาไหม
ท่องจำ
อยู่นี่ล่ะ
จ้าง
ท่องจำ
จ้างในยักษ์เศร้าบาทสิลำจูฟังไหม
โอ้
โอ้
เร็วๆ
ลำอยู่นี่แต่สิฟ้อนใส่ดอก
บ่เอาเงินมาวะ
เออจริงๆแล้วมาลำหาเรื่อง
เร็ว
จ้างแน่จักเศร้า
ต่อก่อน
เอาล่ะ
บาท
แปะไว้ก่อนได้บ่เงินอยู่เทิงบ่ได้บ่มีอีหลีเด้อหั่นเงินอยู่เทิงรถ
อ่าพอจะตื่น
พี่น้องผู้ใดสิจ้าง
พ่อสวัสดี
เว้ย
ซอยปุ๊บปั๊บเอามาแหมเอาเงินมาแหม
อีพ่ออยากฟังหมอลำบ่ค่ะ
ฟังหมอลำ
เก้าบาทค่ะพ่อ
โอ้โหอยากอยากฟังอยากไล่ด้วยบัดนี้
เอาไหมดูเฮาเอาไหมเอาไหมมัง
ฮะ
สาดส่องสายตาเนี่ยสาดส่องสายตาเนี่ย
หันซ้อม
สอง
ปั๊บ
โอ้สาวสอง
สายตา
ไลฟ์สด
สายตาบ่
ปั๊บได้
เอาซีนมาเปิดแม่พี่
ไลฟ์สดอยู่ได้ยินเสียง
ๆสิสิ
มือแบกผ้าม่าน
อีหล่า
มือแบกผ้าม่าน
ได้ยินเสียงอีหล่าอั่น
อืม
สิ
เป่าแคน
ซีน
สิเอาสิบอก
ร้องเพลงกับ
ฮักเอิ้นฮักนางเอกหน่อย
น้องตันหรือยังมา
ไล่สุดบ่นี่
แม่นบอกพี่น้องในมื้อนี้เราเล่นอยู่ไสบัตรกลุ่มปิดจักบาท
พี่น้องคะมื้อนี้เล่นอยู่นางฟ้าหน้าฮ้านค่ะพี่น้อง
โอ้
เอ้ยใส่แบ
โอ้
จุดกำเนิดเด้นี่
ตเบิดบ่นอ
จุดกำเนิดนางฟ้าหน้าฮ้านเด้นี่
โอ
ให้พี่เปิด YouTube ให้เอ่อเปิดเนื้อให้บอก
้
เปิดเนื้อจ้ะพี่
เอ่อข้างปตทนะครับ
แป๊บนึงเด้อ
โนนคอย
โนนคอย
จะเอาซีน
โนนคอย
โอ้ยอะไรนะ
นั่งฝ่ายนะฮะ
ข้างปตทโนน
ครับ
บ่
คอย
อำเภอจักราชครับ
เอิ้นฮักนางเอก
อำเภอจักราช
จังหวัด
ตอบแทนไม่
นครราชสีมา วันนี้เล่นอยู่โคราชครับพี่น้องฝากพี่น้องโคราชอยู่ทางไกล
ขออนุญาตอีหลาหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้สิมาลอง
เกือบไปน้ำตา
นะครับอยากจะมาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรแพง
แต่ว่าฮอดเวินๆนี่ขอจอดเด้อเพราะว่าแกฮอดเวินๆนะ
มาให้กำลังใจได้
เนื้อเพลง
เวิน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 
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
จ้าพ่อกินกับหยังกะไปแม่ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวลำก่อนปวดท้องลำอยู่ตอนนี้ปวดท้องลำอยู่
โอ้เพิ่นอยากฟังมือแบกผ้าม่านเพิ่นว่ามือแบกผ้าม่าน
โอ้ย
สาธุอุ๋งอิ๋งเอ้ยอย่ามันหมานเด้อล่ะ
<laughs> อุ้งอิงเอ้ยมาแล้วล่ะนางเอกแต่ละคนยังมาโปงลงเปงเลงปางลางเลยพี่น้อง
เอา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 ท่อนเกินเกินเอาแบบเศร้าๆ
เอาแบบเศร้าๆหน้าก็เศร้านะเนี่ยหน้าเศร้า
ฮะ
น่าจะ
ขมวดคิ้วเดี๋ยวนี้ขมวดคิ้วอีหล่าขมวดคิ้วนะโตต้องขมวดคิ้วให้ได้พี่ล่ะ
โอ๊ยจิ
เสาทำไม
ยื่นเอาเจ้าบาทซะโดนน้องก็ได้
บัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทพอเขากลุ่มค่ะพี่น้อง
มือแบกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม สาดสายตา มองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไสเด้น้อคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องลอยหมดใจบ่เห็นหน้าพี่ฮอดอ้ายไปอยู่ไส
ดับ
มันดับแม่แม่
แน่จำเอาบ่บ่จำอยู่เรื่อยเว้ย
ไปเดินก่อน
ต้องระบอกมาระบอก แตะๆไปนำ
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยฮอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหันมาอ้ายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมื้อนี้น้อรออ้ายบ่เห็นแค่สาดกระเซ็นใจเป็นวิวรณ์วิวรณ์หัวใจออกฮ้อนคือถือค้อนที่ทานไฟลน สำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้หนอใจ นั้นล้นคิดพ้อแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวมันจักเวินบ่
อ่าถึงแล้ว
จักเวินเอาไม้ดู
ไปต่อเลยต่อเลย เอาไหมมือเวินไหม
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบันอยู่เทิงหันเมื่อกี้อ้ายบ่สิ่งส่งมาหามาสนาเอาน้อเอาน้อกะซ้ำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกะพ่อสำนีหน้ากะพ่อสำนีก็เลยลมหักนาง
เวินหาเวิน หาหา อ่า
กะบ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันด้อยอ้ายเลยไปลอยลอยทีมนางเอกน้อยให้คอยหำฮอนคือบ่ บ่ได้ตัน อย่าลองไปทั่วทั่วสิลงเฮา จอดเกิน
<laughs>
พี่น้องแกได้เครื่องนึงค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่ง
หมอลำเครื่องนึง
หมอลำครึ่งหนึ่ง
แบ่งเครื่องแบ่งแบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเสร็จแล้วแล้วซื้อเหล้าเครื่องหนึ่งเออเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเครื่องหนึ่งปตเครื่องหนึ่งผู้ซอยห้าร้อย
อืม <laughs> บ่แบ่งวัดเลยวะโอ้
บ่แบ่งวัดเอากะวัดเครื่องหนึ่งนี่
ไม่ปอมแปนบ่แบ่งบ่แบ่งวัดเลยแบ่งผู้ซอยแบ่งโอ้
สุดสวดเลยพี่
เอามันเป็น
เออขอบคุณครับได้ประมาณครึ่งเพลงครับพี่น้อง
น้อง
ไม่ปอมแปมเสียงดีครับ เสียงดีบ่จ้านี่ว่ามันคอเอ็นเอ็นคอสิแตก
เสียงแหบ
ร้องเพลง
เสียง
พอดี
แต่ละเทื่อเอ็นคอขึ้นว่าซั่น
แหบค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปหอดแปดนาทีไปพี่
พอแล้ว
เกินจ้า
โอ้เกินกับปิดค่ะแม่
<laughs>
สาธุสาธุ
ครับสำหรับคลิปนี้ไปสนิทกันครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะต่อกันในคลิปหน้ามาลองสู่ฟังครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะหน่อย บ่บ่หนูสิไปล่ำคอเขาอยู่ อยู่ครัวนี่
อาสิไปรำขอขออยู่กวน
<laughs> ครับพี่น้องลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวให้เพิ่นตื่นก่อน
พี่พีดว่าบ่ง่วงนอนเลยเตี่ย
ด้วยครับสวัสดีครับ